สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 เมษายนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ เทพพระอาทิตย์นะคะ คนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ภาวะผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ การงานนะคะ ท้าววิรุฬหกนะคะ หนุมานแล้วก็พระขันธกุมารนะคะ สัปดาห์นี้การงานคุณจะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ มีการวางหลักปักฐาน มีการวางรากฐานการทำงานนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นนะคะ มีช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากินหรือธุรกิจใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ ซึ่งมีเกณฑ์ที่จะ มีช่องทางใหม่ๆที่คุณไม่เคยมีประสบการณ์ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ ใครรองานอยู่คุณจะได้งานใหม่ที่เป็นตำแหน่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน หรือ เป็น งานที่คุณไม่มีประสบการณ์นะคะ แต่คุณมีความสามารถนะคะ เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ คุณจะได้งานที่มั่นคง งานที่สามารถวางหลักปักฐานได้นะคะ ส่วนคนที่มีงานอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ งานที่ทำอยู่นะคะ ช่วงนี้เป็นงานที่มั่นคงนะคะ เป็นงานที่คุณจะได้ สร้างรากฐาน สร้างชื่อเสียงก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้จะมีความกระตือรือร้น มีไอเดียใหม่ๆเข้ามาเยอะนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ ช่วงนี้นะคะ เดือนเมษายนวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะคะ คุณอาจจะต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องนะคะ แล้วทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีความมั่นคงได้วางหลักปักฐานเกี่ยวกับการงานนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินได้ พาลีจับปูทศกัณฐ์นะคะ พระพิฆเนศราชาโชค พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ ขอโทษทีนะคะ แล้วก็พญาครุฑกับนางกากีนะคะ ช่วงนี้จะมีความกดดันสับสนวุ่นวายใจเกี่ยวกับการเงินนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ต้องช่วยเหลือคนในครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นไปได้นะคะ คุณอยู่เป็นครอบครัวใหญ่อะ ครอบครัวมีความสำคัญกับคุณนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เลยอาจจะมีความกดดันวุ่นวายใจสับสนในการใช้เงินนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์อย่างที่บอกเลยว่าอาจจะมีเกณฑ์ช่วยเหลือใครในเรื่องเงินนะคะ โดยเฉพาะคนใกล้ชิดครอบครัวนะคะ แต่ว่านะคะอยากจะบอกว่าในความสับสนกดดันวุ่นวายใจนั้นนะคะ คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลือคุณในเวลาที่คุณย่ำแย่ในเรื่องการเงินนะคะ สิ่งที่กดดันสิ่งที่สับสนนั้นจะผ่านไปได้ แบบฉิวเฉียดแบบนาทีสุดท้ายนะคะ คุณจะผ่านไปได้นะคะ ยังไงก็ คิดแต่สิ่งดีๆ ตั้งใจทำงาน แล้วก็ ลดความกดดันนะคะแล้วคือในเมื่อเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ก็ลดความกดดันลงนะคะคุณจะได้สบายใจมากขึ้นเนาะยังไงก็ผ่านไปได้นะคะแบบเฉียดฉิว <laughs> นะคะนี่คือเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องความรักนะคะความรักได้พระนารายณ์บรรทมศิลป์นะคะพญาพาลีจับถูปูทศกัณฐ์แล้วก็ท้าวทัตตรสนะคะ ไพ่พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ขึ้นซ้ำนะคะนั่นหมายความว่าช่วงนี้ความกดดันความสับสน ที่จะต้องเลือกบางอย่างซึ่งบางครั้งมันเลือกไม่ได้นะคะ ท่านว่าถ้าเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกนะคะปล่อยวางให้ดวงชะตานำพานะคะเดี๋ยวจะผ่านไปได้ ในความกดดันนั้นเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้นะคะคือ ปล่อยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะสิ่งใดที่จะอยู่ในชีวิตคุณก็อยู่สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่านั่นเป็นดวงของคุณนะคะบางทีความกดดันนั้นน่ะมันบีบบังคับให้คุณ เลือกยากเดินก้าวไปข้างหน้าค่อนข้างยากนะคะปล่อยวางแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยนำพาชีวิตคุณนะคะ ไพ่ใบแรกพระนารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ย คนที่มีคู่อยู่แล้วมันจะมีความรู้สึกแบบกดดันเบื่อหน่ายเหนื่อยกับ ความกดดันซึ่งกันและกันนะคะก็อยากจะบอกว่าพยายามทำจิตใจให้สงบนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเกณฑ์กดดันจนนอนไม่หลับแล้วก็เบื่อหน่ายกับชีวิตคู่กับความสัมพันธ์นะคะ ก็ปล่อยวางเนาะคิดแต่สิ่งดีๆนะคะ นึกถึงความรักความผูกพันที่มีให้กันนะคะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ส่วนคนที่โสดนะคะคนโสดเนี่ย มีเกณฑ์กดดันสับสนเลือกไม่ได้เหมือนกันนะคะน่าจะมีคนเข้ามาแบบคุณไม่รู้ตัวแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะเหมือนแบบ เข้ามาแบบ เขาเรียกอะไรอะฟุกๆเข้ามาหรือเข้ามาแบบไม่รู้ตัวไม่ได้ตั้งใจบังเอิญเจอกันมันเป็นความบังเอิญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วคุณก็มีความสับสนกดดันเลือกไม่ได้นะคะถ้าเป็นความรักที่ดีก็เลือกได้นะคะแต่ก็ตรวจสอบหน่อยนะคะถ้า เข้ามา แล้วทำให้คุณกดดันหรือทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยเก่าแล้วกลับมาใหม่หรือว่าคนใหม่ๆนะคะถ้าคุณรู้สึกว่ามีความกดดันนะคะก็ยังไม่ต้องเลือกนะคะถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาแล้วรู้สึกกดดันไม่แน่ใจนะคะก็ปล่อยผ่านนะคะปล่อยให้มันเป็นไปด้วยระยะเวลานะคะเพราะว่า คนโสดเนี่ย คือคุณไม่ได้มองหาความรักที่หวือหวา แล้วนะคะ แต่คุณมองหาความรักที่ยั่งยืน ความรักที่จะอยู่ด้วยกันในอนาคตนะคะ คุณก็เลยค่อนข้างเลือกนิดนึงเนาะ ก็เลยมีความสับสนกดดันว่าเอ้ยเอายังไงดีต้องตัดสินใจประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆตัดสินใจนะคะ จะเจอกันแบบฟลุกๆโดยบังเอิญนะคะ ประมาณนี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 เมษายน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ Blessing ให้ไพ่นำทาง สวัสดีค่ะ